สวัสดีครับทุกคน เบบี้เกนอยู่ข้างหลังนะพ่ออินนะครับก็กล่าวสวัสดีก่อนจากคลิปที่แล้วนะคือที่เราถูกแฮ็กเฟซไปใช่ไหมเป็นเพจส่วนตัวของเราที่มีคนติดตามมา
ค่ะ ดีค่ะ ใช่
200,000 กว่าคน วันนี้มีข่าวดีเราได้เพจคืนแล้วเย
ว่าตั้ง้แต่เราโดนแฮ็กเพจไปนะ 5-6 วันเนี่ย เป็นไม่เป็นอันกินอันนอนเลยพ่ออินนี่ตื่นตี
โอ้มัน
1ตื่นตี 3ตื่นขึ้นมาเฝ้าอีเมล
มหาวิธี เอ้ยเมลมาหรือยังในที่เราร้อง่เรียนไปแล้วมีความคืบหน้าไหมแล้วคือไม่เป็นสุขเลยอ่ะคือแบบเครียดแล้วก็
ใช เอาเป็นว่าเครียดจนน้ำหนักทั้งสองคนลด
หายไป2 โลครับ
หม่าม้าหายไปโลนึง
เพจและแฟนๆทุกคนที่เป็นที่ติดตามเพจของเรานะ 2madam.com เที่ยวและไลฟ์สไตล์แบบครอบครัว
ใช่
คือเพจนี้เราทำมา11 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีภาพมีข้อมูลอะไรโอ้โหเยอะมาก
เรียกว่าเป็นบันทึกเรื่องราวชีวิตของเราเลย
แล้วมันมีความหมายมากๆจริงอ่ะคือพอจังหวะที่รู้ว่าแบบถูกแฮ็กไปนะโหแบบมันไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะมันแบบมันคิดถึงของของเราเหมือนของของเรา
ถูกขโมยถูกปล้นบ้านอะไรเงี้ย
ถูกขโมยหายไปอย่างเงี้ยคือแบบ เครียดอ่ะแล้วก็ เครียดแบบขนาดแบบว่า อยากจะร้องไห้อ่ะอันนี้ไม่ได้กี้โม้นะนี่เครียดจริงๆนะ
พ่ออินร้องไห้ไปแล้วด้วยรอบ
คือแบบโหมันมีความหมายมากแล้วโจรมันแบบเอาของเราไปอ่ะเอาของเราไปแล้วไปโพสต์คลิปแบบทริปจีนอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็แฟนเพจหลายๆคนเนาะก็โทรมาสงสัย
ไร้สาระ ทั้งโทรทั้งส่งข้อความมาที่ Facebook ส่วนตัวแม่แอน
เขาก็จะมาถามว่าโดนแฮ็กเปล่าโดนแฮ็กเปล่าเขาบอกว่ามันเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราที่เราเคยแชร์เนาะคอนเทนต์มันเปลี่ยนไป
มันไม่ใช่ปกติใช่ค่ะ แต่ก็ยังดีนะที่แบบ คนเหล่านั้นส่วนใหญ่เข้าใจอะไรเงี้ยนะคะไม่แบบ follow ไปนะ
แต่ว่าก็คงมี unfollow ไประดับหนึ่งอ่ะบางคนเขาไม่รู้เรื่องไงเขาแบบรำคาญอะไรเงี้ยใน
ใช่ ใช่
YouTube ปกติก็ยังปกติอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับก็ เรียกว่าวันนี้ดีใจมากคือเหมือนได้ สมบัติกลับมาเนอะแอนเนาะคือแบบมันมีความหมายจริงรูปครอบครัวอยู่ในนั้นมีเรื่องราวแล้วเวลาแบบมันขึ้น
ใช่ค่ะ มันแบบ
memory เนาะ
ใช่มันจะมีเตือนย้อนความทรงจำเนาะ
ใน Facebook อ่ะ ปีนี้อยู่ไหนปีนี้อยู่ไหน
มันมีคุณค่านะป๊าป๊า
คือ มันโชคดีนะที่โจรอ่ะมันไม่ลบข้อมูลเราทิ้งนะแอน
ใช่
โชคดีมากเลยที่มันไม่ทำอะไรมากคือมันโพสต์คลิปน่ารำคาญก็จริงแต่มันก็ยังดีที่มันไม่ล
ไม่ลบข้อมูลเก่าแต่
บข้อมูลเก่านะ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ดีใจมากเดี๋ยว เราจะไปฉลองกันเราจะไปฉลองกันแล้วมาทั้งทีอ่ะนี่โพสต์ทักทายแฟนๆหน่อย โอ้โหคนดู 20,000 แล้วอ่ะแอน
เยอะมาก
เกือบ 1,000 ไลค์แล้วทุกคนก็
คนให้กำลังใจ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงเดียวกันคือแบบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับใครก็ตามที่ถูกแฮ็กเพจนะครับคือคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้คลิปนี้จะเป็นการฉลอง
ใช่ ฉลอง
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี เดี๋ยวคลิปนี้เราขอฉลองก่อนส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมา เล่าวิธีการนะสาเหตุที่เราถูกแฮ็กนะครับ แล้วเราเอากู้คืนยังไงแล้วก็วิธีป้องกันยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันแต่ว่าคลิปนี้ไปดูเราฉลองกัน ฉลองด้วยอะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วงก่อนเพื่อน
เฮ้ยมันใช่ และเนื่องจากโอกาสที่เราได้เพจได้อะไรกลับมาหมดแล้วนะคะเราก็จะไปกิน่วันนี้จะไปกินอะไรกัน
ใช
ไปกินอะไร
อาหาร
โกเบสเต็กเฮาส์
ญี่ปุ่น โอเคจัดหนัก
ฉลองฉลองหน่อย
ไปเลย วันนี้เราจะกินปลาแซลมอนกันนะคะโอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ชิ้นใหญ่มาก
แหม
ฟิน
แฮปปี้นะ มามากินมามากิน
อืม
ไม่พอบอกนะเดี๋ยวเบิ้ลนะเดี๋ยวเบิ้ลนะ
มันหนามาก
วันนี้อย่ายุนะเบิ้ลนะ
เหรอเอาสัก5 จาน
จัดไป
อร่อยมากเลย
โอ้โห
ดูชีวิตเธอช่าง
อร่อยมากมาลงเลยครับ
<laughs> มื้อนี้อร่อยมากนะคะอาหารเต็มโต๊ะน้องกาย2-3 วันที่ผ่านมาป๊าป๊าเป็นยังไงบ้างครับ
เครียด
เครียด
คือป้าก็บอกว่า อารมณ์มันเหมือนว่า บ้านของเราที่เราอยู่
โดนจนงัด
โดนยึดไป
อ่าฮะ
นะโดนยึดไปแล้วโจรนะมันเปิดไฟเล่นนะทั้งบ้าน
อ่า
5 วันแล้วมันเตะเราออกมาใช่ปะ
เออ
แล้วก็เราก็ได้ยืนมองมันจากหน้าบ้านนึกว่าแล้วก็ฝันอยู่นานว่าบ้านของฉันทำไมพวกแกเข้าไปอยู่ได้ยังไง เนอะ แล้ววันเนี้ย สิ่งเราทำก็คือ เราเตะโจรออกจากบ้านเรียบร้อยค่ะ
อืม
แล้วเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็หัวเราะให้โจรมัน <laughs> สอรี่นะไอ้พวกโจรโง่
<laughs>
<laughs> ฉันกลับมาแล้วเว้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะคะ
มัมนะอ้ำมัมมัม อู้
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยมให้ดูหน่อย มือนี้อร่อยอร่อย นี่ของป๊าป๊าเรียบร้อยเกลี้ยง ของเด็กๆก็เกลี้ยง ของหม่าม้าทำไมไม่เกลี้ยงนะ
<laughs> กินช้าเพราะพะวงแบ่งอาหารให้ลูก
อ๋อโอเค อ้าวอะไร ฮะไม่เป็นไรวันนี้ฉลอง
ขนม
กินไปเลย5 แก้ว
เฮ้ย
เอ้ย
น้ำหนักขึ้นไปเนาะ
ไป กินชาก้อยเนี่ยอร่อยนะก้อย
คุยเตะคุยเตะ
เอาก้อยเตะเหรอ ก้อย อ่ะ
ขึ้นใจ
บ้ามันเลยแบบบ้าบ้ามาก
วันนี้ต้องบอกว่าอารมณ์ดีในรอบหลายๆวันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรได้เพิ่มมาเลยนะต้องบอกว่า ยังได้กลับมาไม่ครบเลยสิ่งที่เราได้หลายๆอย่างยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว เบบี้เบบี้มาเอาเบบี้ไปหาชานมไข่มุกมา <laughs> อ่ะโอเคก็คลิปนี้นะคะก็เป็นอะไรที่เราดีใจมากแล้วกัน
ใช่คือจะบอกว่าแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว
ส่วน ใช่ส่วนนะฮะใครที่อยากรู้วิธีการ กู้นะฮะสาเหตุที่มันถูกแฮ็กนะฮะแล้วก็ ทำไงให้เหตุได้คืนและวิธีป้องกันต่างๆเดี๋ยวพ่ออินจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย